สบายดีตอนเที่ยงหมดทุกคน เลิกเวียกเลิกงานมาแล้วก็ได้เวลาอาหารเที่ยง เฮาก็ได้ปิ้งปลาแล้วก็สิตำหมากถั่วเนาะ มื้อนี้อาหารเที่ยงของเฮา หมากเผ็ดสองหน่วยก็พอเนาะ น้ำตาล แป้งนัว ปรุงตามใจชอบ เผ็ด ส้ม หวาน เปรี้ยวอะไรแล้วแต่เนาะ ตำหมากถั่ว ก็จะกินกับปิ้งปลาของเฮาเนาะ อันนี้คือน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกที่ว่าเฮาซื้อสำเร็จรูปมาเนาะ เปรี้ยว เผ็ด ส้ม หวาน นัวอะไรทำไมก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ก็ตำ นี่ก็เสร็จแล้ว นี่คือหน้าตาตำหมากถั่ว เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ตำหมากถั่ว ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวรับประทานเลย เอามากินอาหารเที่ยงของเฮา อันนี้ก็คือโฉมหน้าผู้ที่จะกินข้าว มาเด้อทุกคน มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ปิ้งปลาที่เฮาปิ้งไว้แล้วตอนเช้าเนาะ ตำหมากถั่วที่ตำแล้วใหม่ๆ หมาดๆ เนาะ แซ่บ ฝีมือ ตำเองแซ่บเอง กินเอง อิ่มเองพี่น้อง ลงมือ ลงมือ มาเด้อ มาเด้อทุกคน มากินนำกันเด้อ โอ้ สิกินหมดอยู่บ่เด้เนาะข้อย กินหมดหั่น หนักข้อยเนาะ มาข้าว กินหมดส่ำนี้พอ ซั่นนางว่า โอ้ย ย้านบ่อิ่ม เอาตื่มอีกก่อนจักหน่อย พอละ พอละ ปิดไว้ ปิดไว้ พอเด้อ กินหมดส่ำนี้พอ ว่าซั่น แล้วก็เอาตัวที่มันไหม้ ตัวที่ปิ้งเนาะ แกะออกไป ถ้ามันบ่ไหม้นะ มันก็กินได้เลยเนาะ ปิ้งปลา ปิ้งปลานิลของเฮา แกะออกเลย เจ้าเหมียวกันเฝ้า อดเอาเด้อลูก แม่กินอิ่มก่อนเด้อ ลูกจั่งกิน นางเฝ้า นางก็หอมและปิ้งปลา นางก็มาฝันๆ เฟือๆ แหงนเบิ่งหน้า มานั่งรอ เจ้าเหมียวก็นั่งรอ รอหัวปลาว่าซั่น เพิ่นว่า หัวปลาข้อยจองเด้อว่าซั่น เจ้าเหมียวเพิ่นว่า อดเอาก่อนเด้อลูก แม่กินอิ่มก่อน กินไปนางก็ได้ กินคำเยอะๆ โลด แซ่บว่าซั่น ตาย สมมุติแซ่บกะด้อกะเดี้ย แซ่บซ้อย มาเด้อทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บ แซ่บอีหลีอหลอว่าซั่น มีไผย้อง ย้องเอง กินคำบักใหญ่ๆ เลย มันจั่งอิ่มไว อ้าปากบาดใดก็ ปาดติโท คำเข้า เป็นตาจ่อยอยู่เว้ย อาหารการกินก็ได้ มีเลียนิ้วเลียหยังอีกแล้วว่าซั่น แซ่บแฮงนะก็ได้ มีเลียนิ้วว่าซั่น โอ้ย เจ้าเหมียวก็ปานใดเด้สิฮอดทีข้อยว่าซั่น เจ้าเหมียวก็ได้ รอแล้วรออีก เอ้ย อดทนอีกบ่ดนเด้อลูก จักหน่อยแม่อิ่ม เป็นคำบักใหญ่ๆ จั่งอิ่มไว แซ่บๆ ว่าซั่น เว้ากับกล้อง อ้าว เจ้าเหมียวก็ย่างอ้อมไปอ้อมมานั่นแหละ เอามาฟั่นมาเฟืออีกแล้ว กินไวๆ แน่ว่าซั่น เจ้าเหมียวเพิ่นว่า ข้อยหิวแล้ว รอแป๊บ รอแป๊บ หัวปลา ข้อยสิเอาให้เจ้าอยู่ดอก ใจเย็นๆ เจ้าเหมียว อ้าว อ้อมไปอ้อมมาอยู่นั่นล่ะ เจ้าเหมียวก็ได้ เจ้าของก็กิน เจ้าเหมียวก็ว่า โอ้ ปานใดเด้สิอิ่มว่าซั่น เอาสองนิ้วนี่แหละ ยุบเข้าปากเลยมันจั่งแซ่บ บ่ต้องใช้ไม้ทูไม้ถีหยังดอก กินแบบภาษาบ้านนอกเฮานี่ล่ะ เอา เจ้าเหมียวก็มาอีกแล้ว มาวนอีกแล้ว อดทน อดทนเด้อลูก กินไป แซ่บไปว่าซั่น จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนทุกท่าน เอ้า ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนนะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย